สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาอัปเดต ราคาแมวขนยาวน่าเลี้ยงประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ เรามาเริ่มต้นกันที่พันธุ์แรกเลยนะคะ แมวที่อยู่ตรงนี้เลยละกันค่ะ เป็น Scottish Fold Longhair ค่ะ แต่ว่าจริงๆเจ้าตัวนี้เนี่ย เออ มันไม่โฟนะคะ หมายถึงหูมันไม่พับสนิทอะค่ะ เขาก็ตอนเด็กนะคะ เขาก็จะพับสนิทอย่างนี้ใช่ไหมคะ โตขึ้นมาก็ดีด แล้วตอนนี้ก็คือดีดเป็นค้างคาวเลย อู้ยตายแล้วไม่ชอบให้วิจารณ์ใช่ไหมคะ Scottish Fold เป็นแมวที่มีลักษณะเด่นก็คือหูที่พับค่ะ แต่ความจริงแล้วเนี่ยลักษณะของหูนะคะ ก็มีหลายแบบค่ะ เจ้าแมวพันธุ์นี้ไม่ว่าจะเป็นพับสนิท เคยพับแล้วก็ดีดขึ้นมา หรือว่าเป็นแมวที่หูตั้งมาตั้งแต่เกิดเลยก็มีค่ะ เจ้าแมวพันธุ์นี้เป็นแมวที่มีลักษณะลำตัวไม่ใหญ่นักค่ะ มีหลากสีหลายลายค่ะ เป็นแมวที่มีลักษณะนิสัยขี้เล่น ขี้อ้อน เลี้ยงง่ายเลยทีเดียวค่ะ หน้าตาบ้องแบ๊วเหมือนตุ๊กตา นิสัยจริงๆเนี่ยก็น่ารักนะคะ ขี้อ้อนขี้เล่น แต่อย่างแมวเจ้าตัวที่เลี้ยงเนี่ยจะติดขี้เล่นมากกว่าขี้อ้อนค่ะ ราคาเริ่มต้นของเจ้าแมวพันธุ์ Scottish Fold นะคะ อยู่ที่ราวๆ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปค่ะ หากเพื่อนๆสนใจเนี่ยก็ลองไปดูตามกลุ่มใน Facebook ก็ได้นะคะ แบบลองพิมพ์พวกแบบกลุ่มแมว Scottish Fold อะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าหากเวลาเพื่อนๆซื้อนะคะ ก็อย่าลืมเช็คเครดิตแม่ค้าให้ดีนะคะ เช่นเพื่อนๆอาจจะแบบดูว่าเป็นฟาร์มใหญ่หรือเปล่า มีคนเคยซื้อฟาร์มนี้ไหม แล้วก็อาจจะขอวิดีโอคอลดูน้องนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยมีมิจฉาชีพเยอะมากเลยทีเดียวค่ะ เจ้าแมวพันธุ์ต่อไปที่เราจะมาพูดถึงนะคะ ก็คือแมวเปอร์เซียค่ะ แมวเปอร์เซียเป็นแมวที่มีขนยาวฟูฟ่อง หน้าตาจิ้มลิ้ม ที่ทุกคนรู้จักกันเป็นอย่างดี แต่หากใครคิดจะเลี้ยงพันธุ์นี้นะคะ จะต้องมีเวลาเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าแมวพันธุ์นี้นะคะ มีลักษณะใบหน้าเนี่ย ตาโต แล้วก็จมูกเนี่ยอยู่กึ่งกลางตาเหมือนแบบหน้าหักๆหน่อยอะค่ะ เพื่อนๆอาจจะต้องคอยเช็ดตาบ่อยหน่อยนะคะ รวมทั้งขนที่หนาและยาวเนี่ย ก็จะต้องแปรงขนเป็นประจำทุกวันค่ะ ราคาเริ่มต้นของเจ้าแมวพันธุ์นี้นะคะ อยู่ที่ราวๆ แปดพัน บาทขึ้นไปค่ะ แต่หากเพื่อนๆอยากได้ราคาแบบที่มีความมั่นใจหน่อยนะคะ ว่าจะเป็นพันธุ์แท้เนี่ยก็จะอยู่ที่ สองถึงสามหมื่น บาทขึ้นไปค่ะ ส่วนตัวนะคะเคยเห็นแมวพันธุ์นี้ค่ะ เปอร์เซียขายอยู่ตามพวกกลุ่ม Facebook นะคะ ราคาถูกๆก็มีค่ะ แต่ดูแล้วก็เอ๊ะไม่แน่ใจเลยค่ะว่าเป็นพันธุ์แท้หรือเปล่าค่ะ ที่แบบพวกราคาถูกๆอะค่ะ เคยเห็นถูกสุดเนี่ย สามสี่พัน ก็มีนะคะ สำหรับแมวพันธุ์ต่อไปที่เราจะพูดถึงก็คือ แมวแล็กดอร์ค่ะ แมวแล็กดอร์เป็นแมวหน้าตาเหมือนกับตุ๊กตาผ้า ลักษณะเด่นของเจ้าแมวพันธุ์นี้ก็คือเวลาที่ถูกอุ้มนะคะ มักจะทำตัวอ่อนเหมือนไม่มีกระดูกอะค่ะ แล้วก็ห้อยล่องแล่งล่องแล่งเหมือนตุ๊กตาผ้าค่ะ เป็นแมวที่มีลักษณะลำตัวใหญ่ ขนสีอ่อน มีขนที่ปุกปุยยาวสวยงามค่ะ ดวงตาเนี่ยจะมีสีฟ้าสดใสค่ะ เป็นแมวที่มีลักษณะนิสัยขี้อ้อน แล้วก็ขึ้นชื่อว่าเป็นแมวที่มีเสียงร้องที่เบามากๆเลยทีเดียวค่ะ นิสัยเนี่ยสามารถเข้ากับคนเลี้ยงหรือว่าสัตว์ชนิดอื่นๆได้เป็นอย่างดีค่ะ เจ้าแมวแร็กดอร์มีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ราวๆ ห้าหมื่น บาทขึ้นไปค่ะ อันนี้นะคะไปดูมาจากกลุ่มกลุ่มพวกเพจที่เขาขายแร็กดอร์ค่ะ ส่วนมากนะคะก็จะราคาเริ่มต้นที่ไทยราคาประมาณนี้นะคะ ห้าหมื่น หกหมื่น บาทขึ้นไปค่ะ แต่ถ้าเป็นเกรดนำเข้าเนี่ยก็จะเป็นหลักแสนนะคะ สำหรับแมวพันธุ์ต่อไปที่เป็นแมวขนยาวที่เราจะพูดถึงก็คือ เจ้าแมวฮิมาลายันค่ะ แมวฮิมาลายันถือเป็นแมวเปอร์เซียชนิดหนึ่งที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก แมวฮิมาลายันนี้เกิดจากการผสมข้ามสายพันธุ์ระหว่างแมวเปอร์เซียและแมวพันธุ์ไทยอย่างวิเชียรมาศค่ะ มีลักษณะรูปร่างหน้าตาและขนยาวเหมือนแมวเปอร์เซีย มีแต้ม เก้า จุดนะคะ เหมือนแมววิเชียรมาศค่ะ ก็คือจะมีแต้มที่ครอบหน้าหนึ่ง หูสอง ขาทั้งสี่ หางแล้วก็อวัยวะเพศค่ะ เจ้าแมวฮิมาลายันนะคะ ได้รับการพัฒนาสายพันธุ์จนมีสายเลือดที่นิ่ง จนเป็นที่ยอมรับว่าเป็นแมวเปอร์เซียอีกสายพันธุ์หนึ่งเลยละค่ะ ราคาของเจ้าแมวฮิมาลายันนะคะ ก็จะอยู่ที่ราวๆ แปดพัน บาทขึ้นไปค่ะ เป็นเรทเดียวกับแมวเปอร์เซียเลยละค่ะ แมวพันธุ์ต่อไปที่เราจะพูดถึงนะคะ ก็คือแมว munchkin แบบขนยาวค่ะ หรือมิวนิเอตค่ะ มินิเอตนะคะ เป็นแมวขาสั้นที่เกิดจากการผสมระหว่างแมว munchkin ขาสั้นกับแมวเปอร์เซียขนยาว จนได้มินิเอตขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นแมวที่มีลักษณะเด่นก็คือขาสั้นจุดประกอบกับขนที่ยาวฟูฟ่องค่ะ บางตัวเนี่ยอาจจะไม่ได้ยาวมากค่ะ อาจจะแค่เหมือนแบบพองๆฟูๆเฉยๆค่ะ มินิเอตนะคะ ถือเป็นแมว munchkin ที่สามารถออกใบเพชรได้อย่างถูกต้องมีการรับรองสายพันธุ์ค่ะ เจ้าแมวพันธุ์นี้ก็มีลักษณะเหมือนแมว munchkin ทั่วๆไปเลยค่ะ ก็คือจะขาสั้น ซน โดดได้สูงนะคะ แล้วก็ขี้อ้อน รักเจ้าของมากๆค่ะ มินิเอตนี้นะคะ มีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ราวๆ สามหมื่น บาทขึ้นไปค่ะ แต่ส่วนมากที่เห็นเนี่ย เขาจะนำเข้านะคะ แมวพันธุ์นี้ค่ะ มินิเอตก็ถ้านำเข้าราคาเริ่มต้นก็จะประมาณแบบ แปดหมื่น แสนหนึ่งขึ้นไปค่ะ ก็นำเข้านะคะ เพื่อนๆอาจจะไปลองดูในกลุ่มก็ได้ค่ะ หาร้านนำเข้าที่มีความน่าเชื่อถือหน่อยนะคะ ก็คือสามารถนำเข้ามาพร้อมกับใบเพชรได้เลยล่ะค่ะ แมวพันธุ์ต่อไปที่เราจะพูดถึงก็คือ British Longhair ค่ะ British Longhair เจ้าแมวหน้ายิ้มที่หน้าตาดูใจดีเป็นอย่างมากนะคะ ก็จะมีลักษณะโครงสร้างที่ค่อนข้างใหญ่ค่ะ ลำตัวเนี่ยแน่นกระดูกใหญ่ มีเหนียงนะคะที่เยอะยานค่ะ ก็คือจะอ้วนๆแน่นๆใหญ่ๆเลยล่ะค่ะ ขนเนี่ยก็จะยาวหนานะคะ แล้วก็นุ่มๆค่ะ เจ้าแมวพันธุ์นี้นะคะ เป็นแมวที่มีลักษณะนิสัยร่าเริง ขี้อ้อน ไม่ค่อยจะวุ่นวาย ดูแลง่ายค่ะ ถือได้ว่าเป็นแมวที่น่าเลี้ยงเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ หน้าตาก็ดูใจดี มีเหนียงขนฟูอีกค่ะ ราคาของแมว British Longhair นะคะ ก็เริ่มต้นอยู่ที่ราวๆ ห้าหมื่น บาทขึ้นไปค่ะ ก็จะเป็นราคา rate พอๆกับพวก British Shorthair ปกติค่ะ เจ้าแมวพันธุ์สุดท้ายที่เราจะพูดถึงในวันนี้นะคะ ก็คือแมวเมนคูนค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยคำว่าเมนคูนนะคะ ตรงกับรากศัพท์ภาษาอังกฤษคำว่าเมน เมนเนี่ยเป็นชื่อหนึ่งของรัฐในอเมริกาค่ะ ส่วนคูนเนี่ยมาจากคำว่าแรคคูนนะคะ ก็คือตัวแรคคูนเนี่ยแหละค่ะ เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีค่ะ ดังนั้นนะคะเมนคูนเนี่ยเป็นแมวที่มีถิ่นกำเนิดในรัฐเมนของประเทศอเมริกาค่ะ แต่ว่าสมัยก่อนนะคะคนนะคะมักจะเข้าใจผิดว่าเจ้าเมนคูนเนี่ยเป็นแมวบ้านผสมกับแรคคูนด้วยลักษณะนิสัยบางอย่างของเจ้าเมนคูนนะคะ แล้วก็สีค่ะ วงหางเขาเนี่ยจะเป็นแถบสีสลับกันเป็นบ้องๆคล้ายกับแรคคูนค่ะ เลยทำให้มีคนเข้าใจน้องผิดเป็นจำนวนมาก เมนคูนเป็นแมวที่ฉลาดว่านอนสอนง่าย ไม่กลัวคนแปลกหน้า เป็นแมวที่ชอบเข้าสังคม จึงมีลักษณะนิสัยเนี่ยคล้ายกับสุนัขเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ อีกทั้งนะคะ เมนคูนเนี่ยยังเป็นแมวที่ชื่นชอบการเล่นน้ำเป็นอย่างมาก ต่างจากแมวพันธุ์อื่นๆค่ะ ราคาของเจ้าแมวเมนคูนนะคะ ก็จะเริ่มต้นอยู่ที่ราวๆ สองหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปค่ะ สำหรับคลิปอัปเดตราคาแมวขนยาวในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ นี่ วันนี้ บ๊ายบายค่ะ โลมามาบ๊ายบายค่ะ จุ๊บ บาย บาย
青い影が揺れる街角。